สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุกุลมื้อนี้ก็พบพ้อยานิวก็ละจ้าพี่น้องจ๋ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพ้วพี่น้องแม่แพ้วแพรวพราวแสงทองน้องนาริตะน้องโตเกียวแม่แพ้วเราก็ได้โพสต์แคปชั่นเมื่อวานนี่แหละพี่น้องแล้วก็ว่ามื้อนี้แม่จะไปเยี่ยมเด้อเราบอกว่าพรุ่งนี้แม่จะไปเยี่ยมไปหาไปกอดนะสันว่าเราก็ว่ามื้อนี้แหละพี่น้องเราก็สิลงกรุงเทพไปหาลูกเราเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักตาฮักพี่น้องจ๋าแม่แพ้วเราก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้เว้า เว้าไปก็ยิ้มตามไปนำเด้อพี่น้อง เป็นตาฮักคักน้องอันนาริตาน้องโตเกียวแล้วก็โพสต์รูป ฮักลูกกอดลูกเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องน้องนาริตาน้องโตเกียวพรุ่งนี้แม่จะบินไปกอดไปหอมเอากำลังใจนะลูก ลูกๆที่บ้านพักบอกรีบไปรีบกลับ <laughs> เราก็สิไปหาลูกอยู่กรุงเทพลูกๆกัน ทีมงานก็บอกแม่รีบไปรีบกลับจันลูกหลายพี่น้องห่วงทั้งสองทางเนาะเข้าใจเลยพี่น้องจ๋ารักค่ะแม่ลูกที่น่ารักสัน FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องหมู่เจ้าก็เห็นคลิปน้องนาริตา ส่งข้อความหาแม่แม่พี่น้องเว้าเป็นเป็นตาฮักคักน้องนาริตาเนี่ยยานิวก็มักตัน ร้องเพลงคู่กับแม่แม่พี่น้องร้องบุษบาแม่จังใดค่อย ร้องเป็นโอ้ยเก่งเป็นตาฮักคักพี่น้อง อัน <laughs> ในอันบ้านสีแดงเพิ่นก็ว่ายานิวอันเว้าอันนั้นพี่น้องก็อีหลีเนาะน้องนาริตาเป็นตาฮักคักพี่น้องนาริตาน้องโตเกียวแม่พี่น้องจ๋า FC หลายๆท่านก็ เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องเข้าไปเบิ่งความน่ารักของอันน้องนาริตาน้องโตเกียวอยู่ในเพจหมอลำแพรวพราวแล้วก็เฟซจริงแล้วเด้อพี่น้อง อย่างน้อยๆเราก็มีลูกที่ให้กำลังใจในการทำงานสู้ๆต่อไปนะคะ แม่แพ้วแม่นพี่น้องจ๋าอย่างน้อยๆก็มีลูกอีหลีนั่นล่ะแม่แพ้ว โชคดีแล้วพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าสู้ๆค่ะรู้หัวอกคนเป็นแม่รักและห่วงลูกขนาดไหนแม่นเนาะพี่น้องจ๋า ไปหาลูกเล็กนาริตะโตเกียวห่วงลูกใหญ่ในทีมงาน แข็งแกร่งนะคะ คุณแพรวพราวแม่นพี่น้องจ๋าไปหาลูกนาริตะโตเกียวก็ห่วงลูกทีมงานพี่น้องเข้าใจเลยพี่น้องจ๋าผู้เป็นเป็นหัวหน้าวงเนาะพี่น้อง รักนะคะแม่แพรวพร้อมลุย ลูกชายหนุ่มน้องเกียวเกียวน่ารักจังเลย แม่นพี่น้องจ๋า เราสู่คักอีดีแม่แพ้วนะ คนสวยลูกดกห่วงลูกทั้งสองทางเลยจ้าแม่นพี่น้องจ้าคนสวยลูกดกทั้งลูกทีมงานทั้งลูกกันนาริตาโตเกียวเนาะพี่น้องท่านนี้ก็ว่าหนูเก่งมากเลยลูก ฉลาดลูกนาริตา ลูกโตเกียวแม่นพี่น้องนาริตาโตเกียวเป็นตาฮักตาฮัก FC ก็ว่าเก่งมากเลยแม่นนั่นเวลาน้องโตเกียวอันงอนแห่งเป็นตาฮักพี่น้องจ้าเฮ็ดปากจูๆก็เฮ็ดปากจูๆเป็นตาฮักตาฮักโอ้ยยานิวก็เบิ่งไปยิ้มตามไปพี่น้องจ้าพี่นาริตาคนเก่ง นับมือฮู้จักความคักลูก เก่งจังเลย แม่นพี่น้องยานิวอัน สอนตันใหญ่โรงเรียนก็บ่มีงอแงพี่น้องไปเรียนนั่นใหญ่ไปอยู่เรียนอยู่กรุงเทพโรงเรียนนานาชาติแม่ตื่นขึ้นก็ไปโรงเรียนโอ้ยน้องนาริตาคือฮู้คักพี่น้องนางนาริตาน้องโตเกียวยานิวว่าเทวดาน้อยมาเกิดคักคักพี่น้องจ้าฉลาดเก่งหูจักความคักพี่น้อง FC ท่านนี้ก็ว่าน่ารักจังเลยค่ะ น้องนาริตาดวงใจของแม่แพรวพราวพูดเก่งน่ารักจังเลย ฉลาดมากลูก น้องนาริตะน้องโตเกียวน่ารักทั้งสองเลยค่ะ กำลังใจพิเศษของแม่แพ้วแม่นพี่อีหลีล่ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้แม่แพ้วเดินทางให้ความปลอดภัยเด้อไปหาน้องนาริตาน้องโตเกียวพี่น้องจ้าเฮงๆปังๆรวยๆจ้าโอ้ยพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดวันที่เจ็ดตุลาคมนี้เด้อเปิดวงหมอลำแพรวพราวพี่น้องจ้าเข้าไปเบิ่งในเพจนาริตะไลเด้อพี่น้องก็กดลิงก์เข้าไปเพิ่นก็มีวิธีบอกอยู่ง่ายง่ายพี่น้องซื้อคราวเดียวเพิ่นก็ดึงเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย thank you.